มัยก่อนไปประชุมที่กรุงเทพฯ ถึงหลบบ้านเลย พอหลบบ้านก็ว่าเขาไม่ได้ซื้อไรฝากเมียที ผู้ใหญ่มาดว่า ไปร้านเขาขายเกือก ไปซื้อเกือก เคยเจ้าวันขายเกือกโยดสวย เจ้าวันว่า
เอาอะไรคะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มาซื้อเกือกฝากเมียละโก แต่พี่จำไม่ได้ ไม่รู้เมียมันใส่เบอร์ไรวะ อีเจ้าวันว่า
ถ้าผู้ใหญ่ไม่รังเกียจจับเท้าหนูดูดิคะ เท่ากันไหมกับเท้าคุณนาย
ผู้ใหญ่มาดได้โอกาสคลำเลย คลำเลย คลำเลย คลำตีนนี่เจ้าหนู เออ คลำตีนนี่เจ้าหนู พลางเก๊กหน้าแข้งเองพลาง แกว่าเท่านี้เลย ของเมียพี่เท่านี้เลย เขาโคหนึ่งเลย ทีนี้แกนึกไว้โจ้เลย แกว่าซื้อไหนฝากเมียสักตัวกันวะ แต่แกจำไม่ได้ ไม่รู้เมียเราใส่ไซส์ไหนแล้วอะ จอยอีโลกคลำนมเจ้าหนูแล้ว ฉลาดผู้ใหญ่มาดเตอ ได้คลำมาก็แล้ว คลำเลย พอยกมือทำไตคลำ เจ้าหนูว่ายากับผู้ใหญ่นายกโหมดยำยังเจ็บอยู่เลยค่ะ พอแล้ว งานหรอย โอ้ งานแข่งเรือสุดยอดเลยของท่านผู้ใหญ่เรา ผู้ใหญ่มาดโต งานแข่งเรือขึ้นแล้วสุดยอด พายกันหนุก น่ารักเกิน อะไร ฝีมือฝีพายไม่ใช่ง่าย แน่นอน ฝีพายนี่สุดยอดเลย ลมก็แรง แกไม่ตีแต่หมูกุยตายแล้ว ลำบากหน่อยนั่ง โอ้ ตีตาย นี่มึงนี่โยมันผู้ใหญ่มาดเตอ กูก็ไม่รู้แรงร้องสักเพลงกัน หนุ่มกว่า หล่อแกว เดินเหยียบลูกแมวขี้เล็ดแล้วนะเนี่ย อ๋อ เนี่ยเปรต กูร้องเองกูแหละ หนุ่มกว่า หล่อแกว ผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆ นะเนี่ย หนุ่มกว่า หล่อแกว ผมนายแก้ว รูปหล่อจริงๆ นะเนี่ย ไปดูคอนเสิร์ตวงพัทลุง ไปดูคอนเสิร์ตวงพัทลุง เห็นสาวๆ มาทักกันยุ่ง นี่พระวัดหัวคุ้งใช่ไหมเนี่ย แม่งกูจัดตายโหง แต่กินว่าแววๆ นึกว่าพระนะ ตาย วันก่อนละไปหน้าปากซอย เห็นสาวๆ หน้ากลอย ถามว่าพ่อท่านน้อยใช่ไหมเนี่ย มึงโยช่วยๆ กัน แม่งปลิวแล้วกูกันเนี่ย จัดบาท หวัดดีลูก
สวัสดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยว ผู้ใหญ่การพอเราเนี่ย
อ๋อ ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยว ลูกเมียน้อย
อ๋อ ลูกเมียน้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายเลยกูว่า นี่มาไซนี่
มานี่ มาแลหนัง
มาแลหนัง
เจอแล้ว
มากี่คน
มาคนเดียวน้อง
อ๋อ มารถไร
ที่เดินมากับรถเครื่อง
ไหนเดินมาพรือกับรถเครื่องอะ
เดี๋ยวกูรุนมาได้
อ๋อ ก็บอกว่ารุนเลย บอกเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินกับไร
กินกับแม่
ไม่ว่าแกงไร
แกงจุง
แกงไร
แกงจุง
ไอ้ไรจุง
แกงจุงอะเราดอกอ๋อ อะดอกเกลือ แกงจุงอะดอกเกลือ
ฮัน
เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จ้า
เออ แกงเด็กนี่เว้ย เรียนเก่งๆ ลูกนะ
จ้า
เรียนโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยังอยู่ชั้นไหน
ชั้นใต้ถุน
ไอ้ไซไม่อยู่ชั้นบนนะ
คนรั่ว
เรียนกับใคร
นี่เรียนกับ ผอ.อึ่ง
อึ่งไหน
อึ่งที่เรียนกันเป็น ผอ.
ไอ้ไรก็
ท่าน ผอ.
ผอ.
เด้อ ผอ.นิดม
นั่น